ตำหนิกันเรื่องขายของบ่เบิดบ่หรือว่าแนวใดมาก็เพิ่นบ่ได้เว้าเหตุเว้าผล
บ่
มีแต่ไล่พ่อจ้อยนี่หนี
บ่ได้เว้า แม่น
เว้าถึงขั้นเลิกรากันเลยบ่พ่อ
อืม
แม่น มีแต่เพิ่นเว้า
บ่รู้เหตุผลเดะแบบนี้เนาะ
แม่ มีแต่เพิ่นเว้าว่าไปโลดว่า
อืม
เจ้าหาบ่กุ้มข้อยเพิ่นเว้า
อ๋อ
เออ
สิจักกุ้มบ่กุ้มแหล้วเนาะ ของทางพ่อเพิ่นก็ยังไปค้าขายอยู่เนาะ
ไปหาเนาะ บ่แม่นว่าเราไปเอา
กำลังหา แม่น
อืม
ไปซอกไปหาได้บ่ได้มันก็บ่รู้เดะ คือเว้าหั้นแหละ
อืม
คือว่ายังเหลือเครื่องมาหลายบ่หรือว่าแนวใด
แม่น ยังหลายเติบเครื่อง
อืม
เราขายใหม่หั้นนะเนาะ เราขายใหม่ครั้งแรกมันก็สิแบบนี้แหละ
ยังบ่รู้ลูกค้าเอ้อ ยังบ่รู้ลูกค้า
ลูกค้าก็ยังบ่รู้ เขาก็สิยังบ่ทัน อ่า ได้ซื้อหลายเนาะ
โดยแล้วบัดนี้ทางเอื้อยเพิ่นไปทางใดซะบ่ไปแล้วบ่
จักว่าย่างออกไปพู้น
โอ้โอ้ยเนาะ
ทางเอื้อยโทรมาหาเจ้าตอนใดซะ สาวมุก
แปดโมงครึ่ง
อันที่ว่า อันแนะนำว่าให้ทางเราเข้ามาหั้นใด
แม่น
โอ
มื้อนี้บ่
อัน
้มื้อนี้ใด
เลาข้อยน่ะแปลกอยู่เลาว่าฮัลโหลเลาว่าอยู่ไสคนงามเลาว่าซี้นะข้อยว่าเอออยู่เรือนพี้เด้อเอื้อยมีจะแม่นมีเวียกหยังบ่น้อวะเข้ามาหาเอื้อยเดี๋ยวนี้เด้อเลาว่าซี้นะเอื้อยมีเวียกสิเว้านำเลาว่า
อืม
บัดนี้หั้นสิได้แยกกันแนวใดบัดนี้เลาว่าเอ้า
เนาะ
ก็เลยตกใจแยกโตก็แยกหยังเนาะก็อันน่ะเอื้อยโทรเบิดแล้ว อันทางทีมงานช่อง YouTube น่ะมีแต่ว่าให้เจ้าเข้ามาอันหาเอื้อยไวๆเด้อเลาว่าซี้นะเห็นแต่เลาว่าเลาสิแยกอาจจะมาเคลียร์กันเรื่องคลิปเลาว่าซี้นะว่าก็บ่รู้ว่าแยกหยังแล้วเพิ่นก็วางไปมื้อเช้านี้ค่ะหรือว่าแยกกับพ่อจ้อยนี่บ่หรือว่าแนวใดเนาะ
อือ แม่น
เออ
โอ้สิโทรมาให้มาแยะกับ
บ่รู้สาเหตุเนาะเลาก็ดาย
เพราะว่าเออ
พ่อจ้อยนี้
อืมก็บะ
โดย
โอ้
ข้อยสิแยกกันแนวใดวะเออ
ก็บ่อืม บ่รู้สาเหตุ มันก็คือเว้าหั้นแหละ
ผู้เรารับโทรศัพท์เราก็งงอ้าวแยกหยัง
แต่ว่าบ่ได้ผิดกันมาบ่
ดึ อืม
บ่
อืม
อืมก็บ่ได้มีคำน้อยคำใหญ่ให้กันเนาะ
อืม บ่มี
อืม มาผัดเป็นพูดผาดเลยบัดเดียวก็คือเว้าหั้นแหละก็ทำใจบ่ได้แล้วก็เว้าหยังก็ฮอดบ่ออกพู้นแหล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หาสาเหตุบ่เห็นเด้เหตุผลก็บ่มีมีหยังก็บ่พ้อโลดจักเฮ็ดผิดหยังก็บ่รู้เลยทางพ่อจ้อยแม่นบ่
แม่น
แม่น
อืมคันว่า
บ่รู้จักหยังเลยนะ มาฮอดแล้วก็ นี่มาฮอดปั๊บ เครื่องเอาเครื่องลงแล้วเพิ่นก็เว้าโลด จะไปโลดว่ะ
อื ม
อืม
หนีโลดเจ้า
บัดนี้รู้สึกแปลกแปลกอยู่บ่ อั่น แบบอาการของเลา เจ้ารู้สึกแปลกอยู่บ่
คำเว้าคำจาเด้
รู้จัก รู้สึกแปลกสองมื้อ
แล้วเจ้า เจ้าเห็นเลาเฮ็ดหยังในห้องในหยังนี่
มื้อซืนนั่นก็ต่างจะแปลกอยู่ว่าเบิ่งก็คือว่าจักสิมาเมาแหน่มื้อซืนนั่นก็ได้
โอ
อื้ ม
เจ้ารู้สึกว่าเลาเมาหยัง
เบียร์
เลากินเบียร์บ่
โอ้เรากินเบียร์หลาย
แม่น
อืม กินเบียร์ แต่คำ
เลากิน เลากินแต่ใดมาบ่เบียร์หรือว่าแนวใด
แต่กี้ก็กินอยู่ หลังจากได้มาอยู่นำกันแล้วก็บ่ได้กินหั้นนะ ก็คิดว่าเพิ่นสิหย่าเลย
อืม
ก็แล้วมาเห็นกินมื้อซืนนี้
อืม
อืม
น้ำตาไหล
แล้วบัดนี้ถ้าว่าเพิ่นบ่เอาแล้วก็เจ้าสิกลับพู้นบ่
ก็
โดย
เมือหาลูกแม่นบ่
โดย
ก็ไปโนนสันพู้นแหล้วพ่อเอ้ยเนาะ ไปหาลูกหาเต้ากลับ ไปพู้นแหล้วอยู่นำเพิ่น นำลูกนำเต้า
เลาก็บืนก็สู้เนาะ เฮ็ด อั่น ค้าขายก็ขอแบบว่า
อืม
อยากให้ครอบครัวอบอุ่นอือ
เฮ็ดนำหมดนะ นับแต่
แบบ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำยังบ่ให้นึ่ง
โอ
อื้ ม แพงเมียแม่นบ่
ตาม ตามใจทุกอย่างนะเนาะ โอ้ย
แบบว่า <coughs> เฮ็ดเบิดทุกอย่าง อิหยังน้ำในบ่ได้ให้ตักให้หยุ่มเลย มีแต่พ่อจ้อยอย่างเดียว
แม่น
เบิ่งแข้งแหน่เนาะเนาะ
อ่า มีแต่ว่าตั้งมุกตั้งใจหั้นแหละพ่อเอ้ย เฮ็ดแนวใด มันเกิดขึ้นแล้วก็
เราบ่ได้เฮ็ดผิดหยังเนาะ
เออ
มัน อ่า เป็นความตัดสินใจของเลาเอง
ถ้าว่าเลาเลือกแบบนั้นก็ ก็ปล่อยเลาไปเนาะ ถ้ายื้อไว้ก็คนที่ทุกข์ใจน่ะคือเจ้า
แม่นแม่น
แม่น
อืม
สิยื้อไว้มันก็บ่มีความหมายถ้าว่าใจเลาบ่ได้อยู่นำเจ้า
อา
มันก็คือเก่าหั้นแหละ
อืม
คือเว้าหั้นแหละ
ก็มีแต่ว่าฟังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าเอื้อยเลามา หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เลาเมาบ่ที่เลาเว้าเนาะ หรือว่าแนวใด
แม่นเลามาแล้วบ่
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่นๆ
บ่แม่นใด เออแม่นอยู่ หั้นเดะ
อืมบางทีเราช่วงเมาแล้วอาจสิเปลี่ยนใจก็มี
อา
เนาะ
บางเทื่อผัด เมาผัดเว้าโพงพายเดะเนาะเฮ้ย
แม่น
เออ
ช่วงเมาแล้วอาจสิดีกันก็มี
อืม
เนาะ
อะไรนำมานำได้จะเข้ากอกเจ๊เจ๊
เออ
เฮาคิดฮอด
โอ้
หมาเฮา
มาแต่ทางใดทางไหนเนาะ
ตั้งมกตั้งใจแล้วพอจ่อยนะ
อืมตั้งแต่อ่ามื้อเช้ายังบ่ได้คุยกันบ่
บ่
เออแต่เมื่อคืนนี้เลย
แม่น
เดี๋ยวเจ้านอนอยู่ไสซะ
นอนในห้อง
โอ้ ก็นอนนำกันเนาะเมื่อคืนนี้
แม่น
อืม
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 แต่ว่าบ่คือ
สมมุติว่ามื้อนี้ก็ได้เว้ากันแล้วก็คือเจ้าก็สิกลับมื้อนี้เลยแม่นบ่
อันนี้ตัดสินใจทางแน่แล้ว
แม่น
อืม
โอ้
ว่าสิแยกทางกันเนี่ย
แล้วบัดนี้สิแยกแยกเครื่องแยกของกันบ่หรือว่าจั่งใด
ทางแน่แล้วบ่
แล้วแต่เพิ่นนะ คันเพิ่นให้ก็เอา
อยู่บ่ไหวเนาะ
บ่ให้แล้วก็บ่เอา
เออก็บ่ได้ฝืนใจหยังก็บ่ได้
อื ม
แม่น
ว่าหยังก็แล้วแต่เพิ่
โดยๆ
แม่น
นอีกใด
ๆโอ้เนาะสงสารพี่น้องเนาะว่าก็บ่ได้ว่าว่าเออข้อยสิเอาเด้อซั้นซี้ก็บ่เนาะ
บ่
อืม
อันนี้ต้องตามใจเพิ่นอย่างเดียว
บัดนี้เฮาเฮาเอ่ออยาก
แม่น
เว้าแบบนี้คำว่านั่นก็ปันกันเขาคนละสอง
ไปซะมีแต่ว่าเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกทางเอื้อยมุดก่อน
บ่ปันบ่ ฮะ
เนาะ
โดย
โดยๆ
เดี๋ยวให้ทางพ่อจ้อยเพิ่นอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่เอา เอ้าคือบ่สิบ่เอาเจ้าสิกินหยัง
ว่าเพิ่นคือสิเสียใจเนาะตอนนี้เนาะ
แม่นๆ
เออเดี๋ยวไปถามทางเอื้อยเลาก่อนเพอเลาหากะมา
ให้เพิ่นอ่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สู้ๆเด้อพ่อจ้อยเด้
สู้ได้พ่อจ้อยตั้งมุกตั้งใจเลยเนาะอย่างน้อย
อ ตั้งอกตั้งใจ
เมื่ออยู่เพื่อนลูกแล้วเราบอกนำเฮา
อ่ะสบายดีเด้อพ่อจ้อยเด้อ
เราเป็นลูกผู้ชายแล้ว โดยสบายด
เอ้ยสบายดี
ี
ไปตามนี่พี่น้องเนาะไปตามที่ว่าจุดประสงค์ของเพิ่นว่าเพิ่นจะทางไอ้หมุดนี่บ่เอาหยังมีแต่ว่าพอจ
จะได้มีความสุขชื่อ
อ่ะสบาย
เอาแล
อ่า
ดีเด้อ้ทั้งเอื้อย
ว
ความคิดต่อไป
เด้อ
สบายดีเด้อทางไอ้หมดเนาะ
จะได้มีความคิดว่ากินนมนี่ มันมีสมองบำรุงอิหยังแหน่เลย
พูน
ความคิดแบบ
เออ เออต่างว่าแท้หมด
เอามาครบอยู่บ่เอื้อย
จะขบบ่ขบไปซื้อใหม่ได้
ครบคนอยู่บ่นี่ โอ
หลังกล่อง้
กระเป๋าเอื้อยเฮายังตรงอยู่เนาะ
ลงมาว่ามีหยังดอกยาสูบของเอ้ย
คักแล้ว
เห็นเห็นกระเป๋าตึงเลยเท่านี้ดีใจไว้ถ่ายได้เลยนะ
พวก มีแต่ยาสูบบ่จะว่ามีของดีเนาะมาจักนำหั่น
กระเป๋าตึงบ่มีหยัง เอ้ยก็เวลาเครียดเนาะ
อืม
เวลาเครียดเอ้ยก็สูบยาสูบเนาะ
อืม
เออ
โอ้ถ้ามีเหล้าก็จะกินเหล้าอยากมีเบียร์ก็กินเบียร์แล้วแก้ความเครียด
เอาบ่ได้
เวลาเครียดเนาะ
แม่นเจริญรุ่งเรือง
เข้าในห้องไป เข้าไปนั่งในห้องไป
เออ
ขอบคุณครับ
มันนั่นยันมันหลังโพดอะนะ
เอื้อยหมดเฮาคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้เนาะแจกนมแจกหยังอะ
สั่งว่าเสียงดังหาหันนี่เพิ่นได้เนาะ
แจกทุกคน
อาบ่ได้ใส่หยังลงไปตินี่
ดีหน้า ดีหน้าสูงมาดำพี่น้องเลย
อ้าวใส่ยังลงมาคือว่าเก็บอันนี้ให้เบิ่งแกะออกมาอยู่คันเขาใส่กันแล้วแต่เขาเด้
ไป เข้าไปนั่งอยู่ห้องอยู่เพิ่น
โอ้ยอย่าว่าเอื้อยใส่ใจลงหั้นนะ
ยันมันหลัง
ใส่ใจเออ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ใส่ใจ
พู้นภาษาไทยออกมาแล้ว
ไปไอ้มุดกลับไปนั่งอยู่ในห้องผู้ยัน
อย่ามันดัง
เอ่อ
เสียงข้างห้องเพิ่น
ข้างห้องเพิ่นมันหลังแล้วมันสิเนี่ย
เก่งเกิดบ่ได้
เพิ่น
ยังแกะบ่เบิดนี่
โอ้อารมณ์ดีอีหลีมื้อนี้เนาะแจกนมทีมอ่าแจกนมทีมงาน
คู่กันอยู่บ่เฮ้ยคู่กันอยู่บ่
คันบ่ฮู้ไปซื้อใหม่
เออ โอ้
โอ้ไม่ธรรมดา
จัดไปซั่น
ไปเข้าไปได้
มัน
ไป
ไป
โธ่ขายเครื่องนำแหน่นี่เนาะ
เผื่อยังไงแท้เนาะ
อืม
ขายเครื่อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเครื่องเพิ่นมัน
ซื้อเครื่องซอยแล้ว
มันบ่เบิดมื้อเช้าบ่เบิดเมื่อวานนี้
โอ้ย วัดนี่
อ
อิหยังน่ะลุงตุงนาง
หลายแสนเติบได้นี่เนาะ
า
หลายอย่างเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้ของที่เพิ่นขายบ่เบิดเนาะ
ว่าง่ายๆว่าบ่มี
คือขั้นก็ค่าน้ำมันยังบ่ครบของเอื้อยเลยสิออกทุนให้
อื
ออกทุนเท่าไหร่ใช้หมด
จากที่ขายมื้อแรก เอื้อยก็ลงทุนไปสามแสนและมื้อที่สองเอื้อยก็จกทุนออกไปอีกแบบว่า เป็นสี่แสนแต่ขายบ่ขาด จากนี้นี่แหละของที่เห็น
อืมว่าแล้วก็ข้ามให้เนาะก็
เป็นแนวใดซะทางเอื้อยคือว่าตัดสินใจกะทันหันแท้กับอันพ่อจ้อย
ก็บ่ได้ตัดสินใจหยังแบบว่ากะทันหันดอก เพราะว่าเขาสู้กับเรามาแบบว่าเราเว้าหลายสั่งสอนเขาหลายอันนั้นอันนี้ก็กลายที่แบบว่าหลังกล้องนะในกล้องนี่แบบหนึ่งหลังกล้องแบบหนึ่งแต่เอื้อยสู้บ่ไหวแล้วเอื้อยสิมาเลี้ยงเขาบ่หรือให้เขาเลี้ยงเราเขาเป็นลูกผู้ชายเนาะ
อืม
แต่เอื้อยหมดต้องมาแบบว่าใช้ความคิดสิ่งอย่างอิหยังซี้ บางเทื่อบางอย่างแบบว่าเอื้อยมาเรือนมาซานนะเอื้อยก็อยากนอนพักผ่อนอิหยังซี้ตื่นเช้ามาตอนใดที่เขาสิใช้หัวคิดกับเราเวลาหลับเวลานอนแม่นเขาบ่เคยมีก็คือสิอยู่กันบ่ได้
อืมสาเหตุนี่คือแบบพ่อจ้อยนี่เลี้ยงเอื้อยบ่ได้เนาะ
แม่น แม่นเขาสิเลี้ยงเราบ่ได้
อืม
เพราะว่าเขาบ่มีหัวคิด สู้สร้างสรรค์อันนั้นอันนี้บ่มีคำเว้าบ่มีคำอบรมกันแบบว่า เวลาหลับเวลานอนเออมื้ออื่นเราสิเฮ็ดอิหยังมื้อนี้เราสิทำมาหากินแนวใดเราขายเครื่องบ่ขาด คือมื้อนี้เอื้อยโทรหาผู้นี้ผู้นั้น เพราะว่าเขาก็นอนอยู่ซื่อๆเขาบ่สร้างว่าความคิดของที่มันขาดเกินอิหยังอันนี้ แล้วเขาก็บ่ใช้หัวคิดว่าสิไปขายต่อได้จั่งใดมีอิหยังที่มาแยกถุงที่ขายได้หรือว่าอิหยังนี่บ่มีเลย
อืม
เอื้อยก็เมื่อย
อ๋อคำว่านั่นก็แบบว่ามันบ่นั่นก็เออ มันไปบ่ได้นะมันเฮาเฮ็ดแบบนี้มันมันบ่แม่นแนวแม่นหยังก็บ่ได้คุยกันบ่จ้ะแบบว่าอยากหาวิธีอื่นน่ะนะเจ้า
เขา เขาบ่มีคำคุยเลยบ่าวเวียง เขาบ่มีคำคุยบ่มีคำปรึกษาว่า เออ เขาสิเฮ็ดแนวใดชีวิตอยู่รอด อันนี้สิ่งที่เอื้อยเมื่อยแม่นบ่คันเอื้อยสิเลือกอยู่ผู้เดียวซะ เอื้อยเฮ็ดได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง การที่ว่าเรามีครอบครัวเนาะอยากให้เขานำพาว่า อันนี้คืออันนั้นเขาเป็นลูกผู้ชายเนาะต้องมีหัวคิดกว่าเราสมมุติว่าคันเรามีลูกน้อย เอื้อยต้องมาอยู่แบบว่า เออนึ่งข้าวเฮ็ดกินท่าผัวไปทำมาหากินแนวนั้นนี่แม่นบ่แล้วเขาต้องใช้สมองการค้าการขายอันนั้นนี่ มันบ่มีคำว่าชี้แจงอันนั้นนี่ แล้วเอื้อยเมื่อยอยู่ผู้เดียวนี่มาบอกเขาหลายผัดผิดกัน อันนี้ในหลังกล้องเนาะที่เว้ากันน่ะอือ
อื
คืออยากอธิบาย
พ่อจ้อยพ่อจ้อยก็ผิดกับเอื้อยอยู่บ่
อ่า
บ่ทรงแท้เลาก็คือบ่ปากบ่เว้าเนาะ
บ่ปากบ่เว้าเอื้อบ่ได้ว่าหยัง
อืม
ในเรื่องส่วนตัวแม่นบ่แต่เรื่องค้าเรื่องขายจะให้เจ้าคิดน่ะ ของขายบ่ขาดเจ้าสิเฮ็ดแนวใดเจ้าพอเปลี่ยนบ่เจ้าพอเฮ็ดอิหยังสิขายได้บ่เติมแต่งอะ
บ่มาแล้วเจ้าสิไปของบ่เบิดบัดมาบัดสิไปให้แล้วโลดเราโลดบ่จักความคิดเด้เนาะ
อ่า
แม่นแม่นต้องให้โอกาสกันเดะ
บ่จักความคิดเจ้าต้องคิดดิเอ้ามานอนได้คืนหนึ่งก็แล้วอะข้อยตื่นข้อยตื่นสายเนาะข้อยตื่นแบบว่าข้อยนั่งคิดนั่งเครียดข้อยก็เมื่อยแล้วเบิดมื้อแม่นบ่อะแต่เจ้าขายเครื่องบ่ขาด เจ้าก็นอนก้นคอดคอด เจ้าบ่มีหัวคิดหัวสร้างว่าเจ้าสิเปลี่ยนอิหยังบำรุงอิหยังแบบว่าไปค้าขายอีกต่อไปบ่มีการศึกษา กับลูกกับเมียได้สิให้ข้อยนี่โอ้โฮสมองนี่คือว่า
อืม อันนี้ก็คือเหตุผลที่เพิ่น
อ่า
สิแยกทางกัน
แม่น
แม่นๆ
เออ
อืม
มันเลี้ยงเราบ่ได้แหละเจ้าเป็นผู้หญิงแม่นบ่ทั้งสามอะ คือเราเว้าหลังคลิปแม่นบ่
โดย
คันผัวเลี้ยงเจ้าบ่ได้เลี้ยงลูกบ่ได้
อ่าเว้า เว้าง่ายง่ายก็เข้าใจอยู่เนาะถ้าว่าผู้หญิงเราอยากเลือกทางนั้นแม่นบ่
อา แต่อันนี้อะมา
โดย
อ่า
เข้ากล้องแล้วก็คำใดที่แบบว่า เอื้อยอธิบายแล้วก็ตัดออกเด้อตัดออกให้ผู้ใหญ่เพิ่นฟังให้เป็นเรื่องเป็นตอนเอาแนวนั้น
โดยโดย
อืม
แต่เรามาเล่าเหตุผลให้ฟังนี่คือเอื้อยอยากอธิบายแม่นบ่อะตัดออกสิ่งใดที่มันบ่ดีบ่งามที่เอื้อยเว้าออกมา เอาที่มีเหตุมีผล
โดย โดย
เจ้าเป็นผู้หญิงเนาะทั้งสามนี่อะจะมาถ่ายจั่งซี้มาถ่ายคลิปถ่ายทำอิหยังจั่งซี้ก็เจ้าหาเลี้ยงครอบครัวได้แม่นบ่แต่ทั้งผัวถ้าเป็นผู้ชายมันบ่มีรายได้รายจ่ายอันนั้นอันนี้บ่มีหัวคิดปัญญาเลย เจ้าสิเอาไปได้จั่งใดเจ้าสิเลี้ยงเขาบ่หรือเขาสิเลี้ยงเรา
มันเฮาสิเปรียบ เฮาสิเปรียบเทียบใส่กันเบิดกูคนมันบ่ได้เด้อเอ้ยมุดเด้ยซ้ำมันก็
อา อา
มันมักคนละแบบเนาะ
มีผู้รวยเบิดกูคนเด้เนาะ
อ่า
แม่นแต่ว่าอะก็เอื้อยก็ขอเลิกทางไปแม่นบ่ขอเลือกทางไปว่าเออเอื้อยอยู่ผู้เดียวเอื้อยก็สู้ได้เฮ็ดหยัง
มันก็มีผู้ทุกข์แหน่ผู้รวยแหน่แหละ
นี่เด้สาวมุกเลายังหาเงินเลี้ยงผัวเลาได
ก็ได้ อา
เอ้อ เลา เลามักผัวหรือว่าแนวใดเอื้อยมด
มักผัวข้อย ข้อยยอม
<laughs>
ข้อยก็มักเห็นบ่ตั้งแต่อยู่กันมา
คือทางเอื้อยนี่แบบว่าค้าขายบ่ได้ เลี้ยงเลาบ่ได้ แล้วเลาสิหาใหม่นะประมาณนี้ สิอยู่นำเพื่อหยังแม่นบ่
แม่น
อ่า ประมาณนี้ อ่า ความคิดของเลาอะนะ
ข้อยเป็นแม่ฮ้างนางหม้ายข้อยก็สู้ตัวเองได้เลี้ยงส่ำปากเราเองนี่บ่ต้องขอทานไผเอื้อยก็อยู่ได้
เว้าง่ายง่ายเลาบ่แคร์ผู้ชาย
แต่นี่เอื้อยต้องมาแบบอ่าเอื้อยต้องมาแบบว่าแนะนำอันนี้อันนั้นโอ้ก็สมองเอื้อยเลี้ยงเขาบ่แม่นเขาเลี้ยงเอื้อยนี่ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เขาบ่มีความคิด
อืม
ก็จบ
อืม
มันสู้ต่อบ่ได้แหละเอื้อยอยู่ผู้เดียวดีกว่าสิทุกข์สิยากอิหยังจั่งซี้ก็สิสู้ผู้เดียวต่อไป
เด้อบ่สงสารเลาบ่
คำว่าสงสารมันบ่มีแล้ว
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
เมื่อยซอยแล้วเมื่อยเว้าแล้ว
อกหักแล้วทางพ่อจ่อยบาดนี้
ก็แล้วแต่เขา อันนั้นถามเขาแป๊บนึง
ดังเปาะแล้วแหละเลาน่ะ
กัน
หักครึ่งแล้ว
ให้เขาไป ลูกเต้าก็บ่มีทางว่าผู้นี้สิดึงพ่อเขามาผู้นั้นดึงพ่อเขามาสิเลี้ยงเขาได้ เขาก็สิป่วงตามเขาถ้าเอื้อยทิ่มไปนี่อะ
ไผป่วง
ก็พ่อจ้อย
ได้สิป่วงบ่
เพราะว่าลูกทั้งนี้ก็บ่เอาทั้งนั้นก็บ่เอาเลยบ่มีบ่มีสมองหัวคิดทำมาหากินกันเด้ต่างคนก็ต่างไปต่างคนก็ต่างวิ่ง
อ๋อ
อ่าเออ อันนี้เอื้อหมดคิดแล้ว
อ
เอื
ม
อ
มันบ่มีแล้ว คือนางแต่ก็ไปแบบว่า อยู่กับลูกกับผัว คือนางตุ๊กก็อยู่กับปู่กับย่ากับลูกกับผัว แล้วให้พ่อจ้อยอะไปอยู่ โอ้ยเราอยู่บ่ได้เราก็สิป่วงบ้า
โอ
อืม
้
อืม
คันเอ้ยดึง เอ้ยเป็นผู้ผิดแบบว่า บอกสั่งสอนอันนั้นอันนี้ก็หายกันเนาะอันนี้หลังคลิปแม่นบ่
อืม
เจ้าบ่ฮู้นำพวกชุมเจ้าที่มาถ่ายแม่นข่อยมานั่งถ่ายทำนำตอมอบตอบขาอะ
แม่น ก็บ่รู้นำแหล้วเนาะ อา
แต่เรื่องที่เป็นมามันบ่แม่นซะแนวนี้ค่ะ
ขัดตะหมาดแม่นบ่
อ่า
โอ้ มันคนละแบบคนละมุมเนาะ เราก็บ่รู้เอ้ยคือเว้าหั้นแหละอืม
ถ้าเอื้อยมีผัวจังซี่เอื้อยก็ขออยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเอื้อยเลี้ยงอาชีพของตัวเองได้
อืม
บ่ให้ขาดเงินในกระทงอีหยังที่เฮาอั่นไปได้เฮาก็เฮ็ดแต่อันนี้มาเลี้ยงครอบครัวของเขานี่
เพราะว่า
มันเป็นไปบ่ได้เมื่อยดึงเมื่อยเสอะเมื่อยเมื่อยแบบว่าทุกอย่างนะ
อืม
สมองการทำมาหากินมันเป็นไปบ่ได้เลยนี่
อืม
เมื่อยเสอะเมื่อยต้องเมื่อยถามไถ่แต่ละลูกแต่ละคนข่อยดึงมาทุกสิ่งทุกอย่างคันคำใดที่ว่ามันบ่ถูกต้องก็ตัดคำออกไปเนาะ
อืม
แต่นี่เอื้อหมดอยากอธิบายเหตุผลคันอยากรู้
อืม
แหล้วมันแนวใดมันก็นั่นแนวใดเจ้าก็เลือกในทางเดินของเจ้าเพื่อสิได้แยกทางกันแล้วก็มีแต่ว่าอย่าเบิดเท่านั้นแหละเนาะเราก็บ่
ในหน้ากล้องอีกแบบหนึ่ง
แม่น
จักความสิเว้าได้ตัวนี้ก็
อ่า
แม่
อันนี้ขึ้นอยู่กับใจเอื้อย
อ่ามันขึ้นอยู่กับใจเจ้าได้
อ่า ไผสิมาบังคับใจข่อยนี่บ่ได้
ซุมข้อย อ่า
บ่ บ่มีไผบังคับเอื้อยดอกอืม
คือคือคือซุมข้อยนี่สิบังคับว่าบ่ให้เจ้าเลิกกันได้ให้ฮักให้แพงกันมันก็เป็นไปบ่ได้มันบ่แม่นเอื้อน้องเจ้าอีก
อ่า อ่า
อ่าหนึ่งมาก็
ใจเจ้า
เจ้าก็เป็นผู้
อ่า
บ่ได้อยู่นำกัน
มาถ่ายทำแม่นบ่
แม่น
แหละเนาะ
แต่ละคนก็มาถ่ายทำข่อย
แม่น
อา
แต่ว่าเบื้องหลังนี่เจ้าก็บ่ฮู้นำเจ้าสิมาบังคับข่อยได้จั่งใด
แม่นแม่น
แม่
ก็แม่นความเจ้าอยู่ดอกตัวนี้ก็
ในเมื่อเงินก้อนใหญ่ก็บ่มีอิหยังให้เอื้อยนั่นน่ะนี่
โอ
อ่า
้
เจ้ามาถ่ายข่อยก็เสียเวลาเนาะ
เออ
แต่ละมื้อแต่ละวันอ่ะ
ก็ได้หลายอยู่เด้อันค่าถ่ายคลิปมานี่ก็
ได้ไลมา ได้ไลมาเออมันสิชี้แจงอะ
เออ อ่า
อืม
จากที่ลงทุนมาเนาะค่าห้องเอื้อก็มีสมองคิดอะ
อืม
เช่าไว้ตอนต่อไปค้าขาย แต่ว่าคนที่อยู่ร่วมกันนี่มันคิดบ่ได้นะ
อืม
อืม
มันบ่ช่วยกัน
เอ้ยเว้าง่ายๆว่าเจ้าโทษพ่อจ้อยว่าเราบ่คิดหยังช่อย
แม่น
อื
อืม
ม
เราในมุมมองเราตอนนี้เราสิคิดว่าพ่อจ่อยนี่เป็นภาระเรา
อันแหละ คือคือว่าจะมาสิไปโทษว่ายูทูบเบอร์มาถ่ายแล้วบ่ได้หยัง
อืม
อะ
แต่ไล่มาหลายอยู่ได้เอ้ยหมดเอ้ย
อืม
ได้หลาย
เออเงินนี่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมานี่
อืม
เออช่วยมาแล้วก็ลงทุนก็ขาดไปเลยเออผัดลังคลิปอะ
อืม
เห็นเขาหามาคลิปมาอ่านแม่นบ่เออ
ถ้าเขาบ่มาถ่ายก็บ่ได้มีการช่วยเหลือใดเนาะคือเว้าหั้นแหละ
อ่า
อืม
แต่ว่าเอื้อยฮะเงินติดโตตอนนี้ค่ะเอื้อยก็ไปซื้อนมซื้อหยังเอื้อยมีเงินแสนหนึ่งเอื้อยก็เบิดไปแล้วซื้อยาสูบของเอื้อยที่สูบนี่เครียดสูบ
อ้าวเฮ็ดได้ได้สบาย โอ้เครียดแล้วก็สุข
เอานมก็ปะไว้กินคำว่านั่นก็ยังตั้งไว้อยู่ยังบ่มีไผกิน
อืม
แจกแล้วเอื้อยก็บ่เอาคืน
เอ้า
เนาะ
สร้างว่า
แจกแล้วก็อยู่ที่ว่าผู้ใดกินก็มีโชคมีดวงไปแบบว่า แจกแล้วที่มาเอาคืนมันก็เป็นไปบ่ได้หน้ากล่องแบบหนึ่งหลังกล่องอีกแนวหนึ่ง มันก็บ่แม่นแนว
บ่
โอ
บ่ได้แม่น
เอื้อยแจกแล้วเอื้อยก็พอใจที่ว่าเอื้อยแจก
้ โอ
อืม้
เออ
อืม
ซำสิ่งที่เอื้อยเป็นอยู่เป็นกินซำนี้
อืม อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่านี่แหละอ่าในทางเลือกของไผของมันพ่อจ้อยแล้วก็ให้เราไปอยู่เพื่อนลูกเราเราสิป่วงแนวใดก็แล้วแต่เราแล้วบัด
อืม
ซุมเฮาก็
สุดแล้วแต่ลาวเนาะ
ยอมแหล้วเนาะไผสินั่น
แต่เอื้อยนี่
เออ
คันว่าเพิ่นอยู่เอื้อยสิไป
อืม
คันว่าเพิ่นไปเอื้อยสิอยู่เพราะว่าเอื้อยเช่าค่าห้องไว้แล้วเด้ค่าห้องนี่ยังอยู่ได้อีกสองเดือน
เรา เราบ่อยู่ข้อยคุยกับเราแล้วเราบ่อยู่อยู่นี่นะเราบ่อยู่เออ
อ่า เราบ่อยู่เราก็สิป่วงอะลูกก็เลี้ยงเราบ่ได้
จังหวะจักป่วงบ่ป่วงตัวนั้นเรายังบ่รู้
คันเราสิกลับกล่าวต่าวคืนเรื่องของเรา
อืม
ให้เราคิดมีปัญญาแบบว่ามาเลี้ยงข้อยได้คันเลี้ยงข้อยบ่ได้ข้อยอยู่เป็นแม่ฮ้างนางไม้ข้อยหากินอาชีพของเองได้บ่ต้องการ
อืม
อืม
คำผู้ใดว่าช่วยเหลือมาอิหยังซี้
บ่เอาแล้วบัดนี้คนช่วยบ่เอาแล้วเนาะ
อืม
ก็คือว่าบ่แม่นว่าคันช่วยเหลือมาคันว่าเอื้อยหมดนี่ จากเป็นแม่ฮ้างนางไม้มาแล้ว
โดย
เอื้อยสิสร้างอาชีพของตัวเองเนาะ
อืม
นั่งขายของขายเครื่องอะไรนี่เอื้อยนั่งขายได้
อืม
อืม
คันเลี้ยงอาชีพของตัวเองอะ
อืม
บ่ต้องมาคิดอันนั้นอันนี้
อืม
อื
อืม
เฉพาะปากเราเอง
อ่า
ม
หั้นนะ
เฉพาะปากเฮา5,000 10,000เอื้อยก็กินทุนได้แหละ
อืม
กินนั่นกำไรได้แหละ
อืม
อืม
เอื้อยก็อยู่ได้ เอื้อยก็อยู่รอด
อืม
มานั่งมีผู้หนึ่งสงสาร
อืม
เออช่วยซื้ออันนั้นอันนี้อะ
อืม
เอื้อยเป็นนางแบบว่าเออลางเทื่อเอื้อยก็หิวเนาะในหน้าห้องหน้าห้องพักห้องพิงมีคนรู้จักอะเอื้อยใช้สมองแนวนี้คันว่า
อืม
อืม
ผัวมันบ่ช่วยคันเอื้อยอยู่เป็นแม่ฮ้างนางไม้แม่นบ่เอื้อยหากินเลี้ยงอาชีพตัวเองได้
อืม
ที่ออกคลิปออกกล้องก็เพราะอยากดึงเพิ่นขึ้นมาแม่นบ่หลายคนก็หลายเว้าตั้งแต่ไปอยู่กับพ่อจ้อย ตั้งแต่เรื่องอดีตที่ผ่านมาแม่นบ่
อืม
อ่าตั้งแต่เรื่องอดีตที่ผ่านมาเขาเว้าหลายคนเนาะตำหนิอันนั้นอันนี้ แล้วเอื้อยที่เป็นคนที่แบบว่าเข้ามาหาเพิ่นใหม่อิหยังซี้อยากดึงอาชีพขึ้นมาแนวนั้นนี่ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแต่มันเป็นไปบ่ได้แล้วไผสิดูดึง
อืม
แล้วความคิดของเอื้อยอยู่ผู้เดียวนี่
อืม
อ่ามันดึงบ่ได้คันพวกเจ้าดึงได้ ดึงไปเลย
อืม
ดึงขึ้นไปแห้งรูปลงบ่
อ่า
ดึงขึ้นไปแห้งรูปลง
แม่นหัวคิดบ่สร้างสา
โอ้
เอื้อยอยู่ผู้เดียวเอื้อยอยู่รอดขอความช่วยเหลือแต่ว่า เออคันผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินส่งอิหยังมาเอื้อยสร้างอาชีพล้านหนึ่งเอื้อยอยู่ได้ตลอดชีวิตต่อไปเอื้อยค้าขายอันนั้นอันนี้ เพราะว่าเอื้อยมีสิทธิ์
เคยเคยฮ้ายกันอยู่บ่ตั้งแต่ชุมเรายังบ่ได้ถ่ายคลิปชุมเจ้าตั้งแต่ว่า อ่า เจ้ายังบ่ออกกล้องนี่เคยฮ้ายกันอยู่บ่แต่กี้ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานะ
บ่เคยบ่เคย
บ่เคย
โดย
หากันมาหาฮ้ายกันค่า
เรื่องค้าเรื่องขาย
เอ่อเรื่องค้าเรื่องขายนี่บ่
โดย
ฮะแสดงว่ามันผิดนำชุมเราบ่คือว่าแนวใด
อืม
อ่าที่ว่าให้ค้าให้ขายให้พัฒนาตัวเองมันหยัง
ให้กลุ่มเจ้าของเนาะ
เป็น ให้กลุ่มเจ้าของหาเลี้ยงเจ้าของ
เราหวังดีบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
หาก็
แม่น
หาก็เกิดเรื่องราวมาก็ตั้งแต่ที่ลงคลิปที่เอื้อยหมดออกไปแม่นบ่ออกในกล่องออกไปหยังซี้แต่เอื้อยมีแต่ความคิดแบบว่า
แม่นๆแม่นๆ
เออสร้างสาแนวนั้นแนวนี้อิหยังสิอยู่รอดไปรอดอิหยังซี้เอื้อยก็สิเป็นคนที่แบบว่า มาบอกเนาะแต่เขาแบบบ่ใส่ใจหั้นนะบ่ใส่ใจในตามที่เราแนะนำนี่
มาแต่กี้อะเราพาไปตัดอ้อยตัดหยังหมุนป่าอ้อยเอออ้าเอออ้า
ฮะ อ่าอันนั้นก็เวียกส่วนตัว เขาอยากเฮ็ดเขาก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดลางเทื่ออะหลังกล้องเขามาเว้าเขาเฮ็ดแต่ว่าเอื้อยอะสู้
เราบ่ตัดมีแต่เจ้าตัดบ่ไปป่าอ้อยน่ะ
เอื้อยเฮ็ด อ่า เป็นบางเทื่อ.